ครับ อันนี้คือในส่วนของสื่อต่างประเทศวันนี้ครม.ตั้งศูนย์แล้วถูกไหมฮะย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ศูนย์นี้ก็จะทำหน้าที่ทั้งในทั้งต่างประเทศก็คือรวบรวมข้อมูลข่าวสารนะครับเช่น
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขที่รับผิดชอบดูแลคนเจ็บ หรือว่ารับผิดชอบดูแลผู้ป่วยอย่างไรก็เก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ
หมายความว่าถ้าเกิดมีอะไรผุดขึ้นมาว่ามีคนนี้หายไปอะไรยังไงก็ต้องตรวจสอบมาได้
ถูกต้องศูนย์นี้ก็ทำหน้าที่เก็บรวบรวมข้อมูลและมีตัวแทนของ ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ต่างๆซึ่งเราก็คงจะต้องขอภาพข่าวทั้งหลายเนี่ยมาเก็บเอาไว้นะครับ
ครับ
ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นก็คือใครจะหยิบไปใช้สำหรับการชี้แจงเนี่ยมันก็ต้องทันทีทันใดประมาณนั้น
ถูกต้องครับต้องทันควันครับ
นะฮะแล้วก็ผมกลับมาในประเทศพรุ่งนี้จะเปิดสภาสองสภาแล้วก็อาจจะเป็นวันที่ต้องเรียกว่าแฟร์เลยล่ะเพราะว่าถ่ายทอดถูกไหมครับคุณสาทิตฮะ
ถ่ายทอดสดครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งวิทยุทั้งโทรทัศน์ฝ่ายค้านมีข้อมูลยังไงคนเสื้อแดงมีตัวแทนด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะ รัฐบาลก็ชี้แจงเนี่ยข้อมูลทุกอย่างที่พูดกันมาก่อนหน้านี้ต้องก็ไปว่ากันในสภาเนี่ยคุณสาทิตหรือรัฐบาลกังวลตรงไหนไหมฮะ
คือจริงๆการเปิดสภาวันพรุ่งนี้นี่เป็นประชุมร่วมรัฐสภา
ใช่ครับ
นะครับและรัฐบาลขอเปิดตามมาตรา 179 นะครับเพื่อที่จะไปพูดง่ายๆคือไปรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่ารับฟังความคิดเห็นในวันพรุ่งนี้มันก็มี2เรื่องที่ต้องพูดกัน ก็คือ1คิดว่าคงมีการสอบถามข้อเท็จจริง
ครับ
ของสถานการณ์ซึ่งบางฝ่ายก็มีการบิดเบือนกันมาและก่อนแล้วหน้านี้หรืออาจจะเข้าใจผิด
ครับ
รัฐบาลก็คงมีหน้าที่ที่จะต้องชี้แจงกันไป ในส่วนที่2เนี่ยที่สำคัญกว่าก็คือถ้าเชื่อว่า กระบวนการรัฐสภาเนี่ยมันแก้ปัญหาประเทศได้มันก็ต้องมีข้อเสนอซึ่งรัฐบาลก็คงจะต้องไปรับฟังความคิดเห็นนะครับ
ครับ ครับ
ผมไม่อยากให้เห็นภาพที่จะต้องลุกขึ้นมาคล้ายๆกับ โต้เถียงด่าทอกันว่างั้นเถอะหรือประท้วงกันวุ่นวายไปหมด
ครับ
นะครับทุกอย่างมันจะต้องยืนยันด้วยข้อเท็จจริงแล้วรัฐบาลก็ตั้งใจที่จะไปฟังข้อเสนอของสมาชิกว่าเอ๊ะ ถ้าจะให้ประเทศเนี่ยมันไม่เกิดสภาพอย่างที่เคยเกิดมาแล้ว จลาจลกลางเมืองชุมนุมขนาดใหญ่มีคนเจ็บ มีคนตายจากการยิงของผู้ชุมนุมเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
จะต้องทำยังไง นะครับซึ่งอันนี้ก็คงจะมีส่วนหนึ่งที่ไปจากข้อเสนอของท่านนายกอยู่แล้ว
ครับ
เช่นพูดถึงเรื่องของ การเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ อีกฝั่งหนึ่งก็เห็นว่าอย่างไร
ครับ
หรือแม้แต่ทั้งวุฒิก็ดีหรือสสรัฐบาลก็ดีท่านเห็นอย่างไรนะครับก็ต้องเสนอกันมาก็จะคุยกันครับ
ครับ อันนี้คือส่วนของข้อเสนอซึ่งจะนำไปสู่ทางออกว่าถ้าตกลงว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาในมุมของทั้งสองฝ่ายเป็นยังไง
ครับ
จากนั้นเนี่ยต้องมาดูว่าบทสรุปทางออกจากวิกฤตจะทำยังไงถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะ
นะฮะรัฐบาลก็มีกรอบอยู่
มันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าผมเชื่อว่าประเด็นข้อเท็จจริงหรือประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ต้องเกิดขึ้นแน่
อันนี้จะเป็นไฮคือสำหรับข่าวอาจจะเป็นไฮไลท์ที่ดุเดือดมาก
มันร้อนแรงมันมีสีสันนะครับครับ
ฮะ คือฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่ามีหลักฐานมีคลิปมีภาพล่าสุดบางคนถึงขนาดว่าอาจจะแบกศพคนมาซึ่งก็นี่ก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณสาธิตนะ
ครับครับ
แล้วรัฐบาลจะยังไงฮะต้อง ใช้ข้อมูลจากศูนย์ที่ว่านี้ใน
คือในเวลานี้เราเตรียมการนะครับตัวศูนย์นี้เพิ่งตั้งวันนี้แต่ความจริงข้อมูลทั้งหลายมีการเก็บเอาไว้
ครับ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ทุกส่วนอยู่แล้ว
ครับ
อย่างเช่นท่านรองสุเทพวันนี้ท่านก็เตรียมการของท่านนะครับ
ครับ
ฝ่ายความมั่นคงต่างๆก็เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยทางฝ่ายท่านนายกท่านก็เตรียม
ครับ
ทางฝ่ายกระทรวงอื่นเช่นมหาดไทยก็ดีหรือ ICT ก็ดีก็ต้องเตรียม
ฮะ
ทางฝ่ายผมก็ต้องเตรียมข้อมูลนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องพร้อมที่จะชี้แจงสมมติมีการยกอ้างอิงคลิปภาพต่างๆขึ้นมาฝ่ายนี้ก็ต้องมีครับว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรนะฮะจะมีภาพนิ่งมีคลิปอย่างไรพวกนี้ก็ต้องแสดงให้เห็นชัดเจนครับ
ครับ คือถ้ายกคลิปหรือยกภาพขึ้นมามันก็ต้องว่ากันทีละคลิปทีละภาพเลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะเพราะเที่ยวนี้ก็ต้องถือว่าฝ่ายทางรัฐบาลเองก็เตรียมข้อมูลข่าวสารทุกอย่างไว้เพราะว่าเราก็เกรงเหมือนกันว่าจะมีคนเอาไปบิดเบือนและทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ
คือชูขึ้นมาก็ต้องชี้กันตรงนั้นเลยว่าอันนี้ต่อไปเป็นยังไง
แน่นอน ถูกต้อง
คือมันจะไม่เหมือนอภิปรายที่แล้วมาที่อาจจะเป็นหลักฐานจริงไม่จริงแล้วจบไป แต่คราวนี้จะต้องแจงเลยว่าถ้าเป็นคลิปอย่างนี้
ฮะ
มันคืออะไรยังไงเพื่อจะพิสูจน์
คือเที่ยวนี้เนี่ยเป็นการปฏิบัติการที่เปิดเผย
ใช่ฮะ
แล้วก็มีสื่อสารมวลชนทุกที่ดูเหมือนกับถ่ายทอดสดแต่ละช่องในเกือบจะทั้งวันเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีภาพที่เป็นหลักฐานอย่างเช่นที่ปรากฏในข่าวทั้งช่องท่านเนี่ยออกไปแล้ว
ครับ
เมื่อวานอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนี่ก็ชัดเจน
ฮะ
อย่างนี้ครับ
ฮะก็คือต้องไปพิสูจน์กันทีละช็อตทีละช็อตอย่างนั้นเลยเพื่อไม่ให้เกิดข้อสงสัยต่อไป
ถ้ามีกล่าวหาก็ต้องพิสูจน์กันถูกต้อง
นะฮะ
ครับ
ทั้งหมดนี้เนี่ยเหตุการณ์ผ่านมาประมาณสัปดาห์เศษ ถามกันตรงๆก็คือรัฐบาลยังเอาไม่อยู่เลยฮะคุณสาทิตฮะกับเรื่องที่ว่ามีคนตายไหมเรื่องที่ว่าวิธีปฏิบัติยังไงเนี่ย
ผมคิดว่าคลี่คลายไปเยอะแล้วคนก็เข้าใจเยอะดูจากโพลต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการกล่าวหากันอีกแล้วเกิดขึ้นในสภารัฐบาลก็มีหน้าที่ชี้แจงครับ
ครับ
เราก็ต้องถามว่า
ครับ
ควบคุมได้ไหมเนี่ยสถานการณ์ขณะนี้ก็ต้องถือว่าคลี่คลายมากแล้วนะครับแต่ว่าถามว่ายังมีความพยายามอยู่ไหมก็ยังมีอยู่อะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องช่วยกันทำให้บ้านเมืองมันสงบโดยเร็วก็ต้องช่วยกันชี้แจงคือพรุ่งนี้รัฐบาลเนี่ยเราก็วางแนวไว้เลยว่าถึงฝ่ายค้านจะรุนแรงอะไรอย่างไรเนี่ยเราก็คงจะไม่ไปในเกมลักษณะเช่นนั้น
ครับ
เราก็พยายามจะชี้แจงพยายามจะพูดถึงข้อเท็จจริงและพยายามจะรับฟังความคิดเห็นกันนะครับ
ครับก็คือเอาข้อเท็จจริงหลักฐานต่างๆเข้าไปว่ากันในสภา
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วตรงไปตรงมาทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะ
ฮะ
สุดท้ายนายกรัฐมนตรีต้องไปพบสื่อต่างประเทศอีกเพิ่มเติมไหมฮะคุณสาทิตฮะ
จริงๆก็มีการมาสัมภาษณ์โดยสื่อต่างประเทศกันหลายสื่อนะครับ แล้วก็คิดว่าคงมีอย่างต่อเนื่องครับอันนี้ก็เป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งเพราะ เรื่องที่เกิดขึ้นนี่ก็กระทบ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนของท่องเที่ยวของอะไรต่ออะไรเยอะเพราะฉะนั้นก็มีหน้าที่ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาโดยเร็วครับ
ครับครับก็จะเดินหน้าทั้งสองทางอย่างที่ว่าเนี่ยนะคุณสาทิตฮะ
ครับครับ
เอาละครับขอบคุณครับรัฐมนตรีสาธิตครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเย็นวันนี้นะครับและทั้งหมดนี้คือเจาะข่าวเด่นนะครับพรุ่งนี้เป็นต้นไปติดตามรวมถึงการ เดินหน้าในส่วนของการชี้แจงข้อมูลข่าวสารทั้งในระดับในประเทศซึ่งสภาวันพรุ่งนี้จะเป็นเวทีใหญ่และก็รวมถึงต่างประเทศที่มีความเคลื่อนไหวเป็นระยะทั้งหมดนี้คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ